Shoe park here. <laughs> Oh, this strong man. <laughs> Oh.
I did it because I'm still thinking whether to go down.
Yeah. Down here.
It's nice.
We go to to top เลย Over there top.
Slippery slope uh, in general, but
Really slippery.
But totally worth it, yeah.
worth it. Yeah.
Go, we go, we go, we go.
Okay. Thank you.
Yeah.
All the power to you.
<laughs> The dirty man and dirty woman. <laughs> Ah, let's go, so easy, easy, easy. Ah, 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 ah. Yeah. Ah, that's it. Oh, okay. Woo. ไปแล้วครับอ่า let's go, let's go. Take your hand. โอ้ ได้อยู่ครับ ค่อยๆ ปีนไป ไม่ยากครับ ไม่ยากเท่าไหร่ ค่อยๆไป แต่มันพื้นมันลื่นนะ ก้อนหินมันก้อนเล็กเห็นไหมฮะ ก้อนหินมันก้อนเล็กนะ พื้นมันลื่นนะครับ Be careful นะครับ ค่อยๆไป This slowly. การเดินป่าค่อยๆเดินนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับ เดินไปเรื่อยๆนะแล้ว get way ตรงนี้ ไปยูโกแน่จ้ะไปเลย โอ้ยอันนี้ตรงนี้จะหมดแล้วครับ ตรงนี้จะไม่มีทางเดินละ ตรงนี้ถ้าน้ำมานี่ขาดไปเลยนะ ไปพี่ก็ ไม่ยากครับค่อยๆไป ก็เลือกเอาตรงไหนปลอดภัย ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะ ก็ taking ไป let's go ไม่ยากครับ ค่อยๆไป ค่อยๆเดินนะ ไม่ต้องรีบนะ ต้องมีสองมือนะ มีสองมือสองเท้านะสองเท้านี่ก็คือมันไม่ลื่นนะ แต่ถ้าไปกับไป มันจะมีทางง่ายทางยากก็แล้วแต่ท่านจะเลือกเนาะ ก็ let's go ได้เลยนะนะอันนี้เราไปตามร่องนี้ฮึบฮึบฮึบเดินไปตามร่องนี้เห็นไหมไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากครับ go inside เลย เลือกเอาซ้ายหรือขวาแล้วแต่ผมเลือกซ้ายนะครับ นี่เรา go inside that side. ไป let's go ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ถ้าเจอหน้าฝนนี่เรียบร้อยเลย อันนี้มันยังเป็นหน้าแล้งแล้วเนาะขยะก็มีเหมือนเดิมนะ นี่ดึงได้เห็นไหมขึ้นไปโอ้ easy สำหรับผมนะ น่าจะ hard สำหรับนักท่องเที่ยว ก็ขึ้นมา go to top ได้เลย นั่งพักตรงนี้ครับเหนื่อย เหนื่อยครับเหนื่อยนั่งพักตรงนี้ ดูนักท่องเที่ยวปีนเขาครับ เดี๋ยวสิ ปีนได้ไหม ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเกาหลีสองคนนะเขาก็คุยกันตัดสินใจก็จะตัดสินใจได้ <laughs> เรื่องปกติธรรมดาครับ ผมก็รอเก็บบรรยากาศแล้วกันนะ Come on, come on, come on, let's go, let's go. Be careful นะ take care, take care. Oh, perfect, perfect. Hey, welcome to Pai Canyon. You're checking. <laughs> So easy. On the rain season, not easy for the slippery. And this small, small ball on the side for the slippery. Go to top เลย Those side. To top, to top, to top. Top over there, over there area. The top. ก็นักท่องเที่ยวก็มาปีนเขาตามบรรยากาศของไทยแลนด์แล้วกันนะปลายไทยแลนด์เนาะ ปลายไทยแลนด์ก็มาปีนเขาสร้างบรรยากาศความสดชื่นนะ ก็ออกกำลังกายช่วงเย็นๆนะก็มีบรรยากาศ sunset ให้ดูเนาะ ลม ควันก็เริ่มมาก็มีต้นสนสามต้นนะสนใบนะครับนี่เป็นสนสามใบเป็นสนเขตฤดูหนาวเนาะก็ปีนขึ้นมา sunset เพื่อจะมาดู sunset ผมจะไป go over top นะ จะไปตรงจุดที่มันสูงสุดของ ปลายแคนยอนแล้วกันเนาะโอ้โหคนนี้แข็งแรงมากเลยฮะ <laughs> ก็มาเจอก็มีการช่วยกันนะ เป็นเรื่องปกติธรรมดา <laughs> Welcome, welcome <laughs> a little bit.
You're from, mate?
I from Pai Thai local Thai local.
For you it's easy, eh?
Yeah, so easy, so easy.
Oh, it's for you, not for me. I'm in car.
<laughs>
Play on the beach.
Okay, okay, take care, take care, take care. Oh, the strong man มาแล้ว แข็งแรงมากเลย <laughs> ว้าว นี่มันต้องอย่างนี้ <laughs> Oh, this strong man, welcome, welcome. <laughs> โอ้เยี่ยมมากเลยเยี่ยมสุดยอด สุดยอด yeah <laughs> taking taking Take your hand, lady.
Yes, yes.
Okay, here you. Okay. Ma, welcome, lady. I take your hand.
No, I'm like, I'm
Yeah, I'm like that it.
father.
<laughs> Okay.
I want to do it myself.
Oh, you myself. Okay. <laughs> Yeah, never mind. <laughs> ไป we go get ไปเลยไปต่อเลยฮะ ก็ตรงนี้ Pai River lady, this Pai River, this Pai River, Pai River, Pai River, Pai River and those hot spring those side, hot spring those side.
Are you Thai or
Thai people.
or Chinese?
Thai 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 people. พูดไทยครับ
You're Thai people.
พูดไทย พูดไทย พูดไทย
You're you're Thai from Pai?
Thai from ขอนแก่น ขอนแก่น ขอนแก่นโอ opposite ลาวโขง river. You you know โขง river? โขง river ลาว ลาว opposite ขอนแก่น
Ah,
Princess
okay.
ขอนแก่น I stay here three year.
Oh, wow.
Three year. I for the walking, for the strong, for the strong, for the exercise.
Wow. Ah, for the exercise,
Yeah, for the exercise.
for training.
Yeah, training, yeah, training.
Okay. All right.
ก็พามาชมบรรยากาศที่มันสวยงามนะ We go to top, go to top. ก็ lady เขาไม่ช่วยนะ ก็ว่าฉันสามารถเดินทางให้ฉันแข็งแรงได้ <laughs> Go to top. Point to top, point to top.
Ah.
Top point นะ You sit down.
ก็ มาถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาต ไปชมจุดสูงสุดแล้วก็จะปิดคลิปนะครับ ก็ กี่นาทีเนี่ยเกือบสามสิบนาทีเนาะ PAi SGM ก็ นำบรรยากาศ นะฤดูแล้งนะ แต่เมื่อคืนก็หนาวมากเลยสิบห้าองศาเนาะ PAi SGM ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ มาเดินชมบรรยากาศ PAi.thailandpaicanyon กองแลน